มารยาทงาม สมนามทับแก้ว สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 20 ค่ะ เรื่องงามแบบไทยค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ ว่างามแบบไทยนี่มีอะไรบ้าง ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ ว่างามแบบไทยนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆ ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ 1นะคะ มารยาทในการพูดและมารยาทในการฟังค่ะเด็กๆ 2. การไหว้บุคคลที่เราเคารพนับถือนะคะเด็กๆ 3. การไหว้และการกราบพระค่ะ 4นะคะ มารยาทในการนั่งแบบต่างๆค่ะเด็กๆ ข้อที่5นะคะ มารยาทการรับส่งของค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
1นะคะ มารยาทในการพูด เด็กๆควรพูดจาให้ไพเราะนะคะ เด็กผู้ชายต้องมีคำลงท้ายด้วยคำว่าครับ เด็กผู้หญิงต้องมีคำลงท้ายด้วยคำว่าค่ะทุกครั้งนะคะ เช่น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ 2นะคะ มารยาทในการฟังนะคะเด็กๆ เช่น เวลาที่คุณครูสอนอยู่ หรือเวลาที่คุณครูเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจฟัง และจะต้องมีสมาธิในการฟังนะคะ ไม่เล่นกับเพื่อนๆ ไม่ส่งเสียงดัง ขณะที่คุณครูสอน หรือที่คุณครูกำลังเล่านิทานอยู่นะคะเด็กๆ 3. มารยาทในการไหว้ค่ะ การไหว้นะคะ เป็นมารยาทไทย ที่เป็นการทักทาย เวลาพบกัน หรือลาจากกันค่ะ การไหว้นะคะ เป็นการแสดงถึงความเคารพ เช่น การไหว้ผู้ใหญ่ คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตาและคุณยายค่ะ และอีกอย่างนะคะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆมาที่โรงเรียน เด็กๆจะเจอคุณครูที่อยู่หน้าประตูโรงเรียนใช่ไหมคะ เด็กๆควรทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องทำความเคารพ ก็คือการไหว้นั่นเองค่ะ 4 ค่ะ มารยาทในการนั่งแบบต่างๆนะคะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆนั่งที่พื้น ควรนั่งพับเพียบนะคะ ตัวตรง ไม่พูดคุย หรือไม่หยอกล้อกับเพื่อนๆ และเวลาที่เด็กๆมาที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะได้นั่งที่เก้าอี้ใช่ไหมคะเด็กๆ และวิธีการนั่งเก้าอี้ที่ถูกต้องนะคะ ก็คือนั่งตามสบายในลักษณะสำรวมค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆไม่ควรที่จะนั่งโยกเก้าอี้นะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆได้รับอันตรายได้นะคะ 5 ค่ะ มารยาทในการรับส่งของนะคะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆได้รับของจากผู้ใหญ่นะคะ เช่นคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตา คุณยาย หรือคุณครูนะคะ เด็กๆควรกล่าวคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ทุกครั้งนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็จะเป็นเด็กดี มีมารยาทแล้วนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทต่างๆกันไปแล้วนะคะ และเด็กๆอย่าลืมไปปฏิบัติด้วยนะคะ และเวลาที่เด็กๆเจอผู้ใหญ่นะคะ อย่าลืมกล่าวคำทักทายกันด้วยนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสุดท้ายของเทอม1แล้วนะคะ แล้วเด็กๆไว้พบกับครูอันใหม่ในเทอม2ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูอันต้องขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ